ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นัทมีเรียตอบชัดท้องหรือไม่ท้อง หลังภาพคอนเสิร์ตทำโดนจับโป๊ะ ออกมาอธิบายแล้วนะคะสำหรับนักร้องตัวแม่ยุค 90 อย่างนัทมีเรีย หลังมีภาพที่ทำให้หลายคนกังขาว่าเธอกำลังตั้งครรภ์หรือเปล่า ท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวกับสามีอ้ำอธิชาติ โดยนัทเองเผยสั้นๆว่า เห็นข่าวเขาลงกันเยอะ เกรงจะเข้าใจผิดไป ไม่ได้ท้องนะคะ คอนเฟิร์ม แต่จะขอชี้แจงสาเหตุที่เห็นบางภาพว่าท้องของนัทจะบวมๆนั้น เนื่องจากนัทไม่สบาย มีเนื้องอกค่ะ นัทขอขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่มีให้นัทนะคะ สัญญาว่าจะดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ เคลียร์ชัดท้องไม่ท้อง นัทมีเรียตอบชัดนะคะ ท้องหรือไม่ท้องหลังภาพคอนเสิร์ตทำโดนจับโป๊ะ ขอให้คุณนัทสุขภาพแข็งแรงหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก td.com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ